โตโต้
ช่วยเพื่อนหน่อยเออ
เย็นเร็วครับเร็ว
เร็วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็ว เร็วจะหมดแล้วเร็วเร็ว
สิบวินาทีสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ห้า หมดเวลา
เป็นไงครับ
หมดแล้วครับชื่นใจไหมครับ
อ้าวโอเคครับถือว่าผ่านไปแล้วนะครับกลับประจำที่ได้ครับ รอบนี้ผ่านไปนะครับคะแนนก็ตกไปอยู่กับพี่ยิ่งยงนะครับทำคะแนนไล่ขึ้นมาแล้วนะครับนะครับก็เป็นหนึ่ง
ครับผม
สองและสามคะแนนไล่กันมาครับส่วนเกมที่สามเกมสุดท้ายของเรานี่
ชื่อเกมว่า
เกมคู่หูคู่ขาครับ
เกมที่สามคู่หูเข้าขา คู่หูจะต้องใส่เสื้อตัวเดียวกัน แล้วช่วยกันวิ่งกะจังหวะให้ฮูลาฮูปหล่นมากลางตัว คู่ไหนทำได้ก็ถือว่าเข้าขากันมากที่สุด
หนึ่ง สอง
ไม่ได้เอางี้ดีกว่าเพื่อความแฟร์หันหลังโยน
เออ ได้ได้ได้หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับมีมีสองทีมครับเดี๋ยวเดี๋ยวหันไปแล้วครับ
ได้สองทีมกันเดี๋ยวกัน
มีสองทีม
เดี๋ยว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 
มีไม่ได้แล้ว
ทีม ทีมมะแพงต้องออกก่อนเพราะหลุดไปหนึ่ง หลุดไปหนึ่งหลุดไปหนึ่งอันนี้ออกก่อน
ไม่ไม่ อันนี้ให้หนึ่งคะแนน ให้หนึ่งคะแนน เพราะว่าเธอสามารถเข้ามาได้ครึ่ง
เข้ามาได้ครึ่งหนึ่ง
เออโอเคออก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 แพ้ออกออกอ้าว
สองสองทีมนี้สองทีมนี้ได้ได้คนละสองคะแน
สองคะแนน
น
แต่ความพยายามของน้องแพงมุดเข้าไปได้หนึ่งคนเราก็ให้หนึ่งคะแนน
ได้ไป
เอาอย่าง
เอาแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
นี่ ตกลงลงใครใครโกงใครเนี่ย
อะไร
ขาเหยียบขาน้อง
อะไร ทำให้คู่ของนะครับน้องตีกับน้องแพงและพี่ยิ่งยงกับลิซ่าได้ไปอีกทีมละสองคะแนน เหลือห่วงสุดท้ายครับห่วงตัดสิน
ไม่ได้ไม่ได้
เรานำมาแล้ว เฮ้ยเรานำมาแล้วหนึ่งเฮ้ยเขานำสี่
เอาละ
เจ็บหัว
หนึ่ง สอง
ยัด ยัดเข้าไปจนหมดอ่ะ เข้าเข้าไปหมดเลยอ่ะหกคนน่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่มีใครยอมใครจริงๆ
พี่ดู
ไม่มีใครยอมใคร
ใครฟ้าหน้า
ห่วงสุดท้ายยัดเข้าไปหมด
ยัดเข้าไปหมดเลยหกคนยัดเข้าไปอยู่ในห่วงเดียวกัน
เอาให้ไปเลยทีมละสองคะแนน
สรุปแล้ววันนี้นะครับคุณยิ่งยงและคุณลิซ่านะครับก็ถือว่าเป็นคู่ซีกันมากที่สุด
แสดงว่ารู้จักกันมานานคบกันมานานนะน้องๆนี่เขายิ่งมีโอกาสเพราะเขาทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับอีกหน่อยเขาก็คงจะ
เขาอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยนะ
ใช่
เอาตอนที่อยู่ในบ้าน
ตอนประกวดไงใช่ไหม
ตอนนี้
ตอนนี้อยู่เสื้อตัวเดียวกัน
เสื้อเดียวกัน
ฝากผลงานแต่ละท่านกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับพี่ยิ่งยงครับ
ครับผมก็ฝากเพลงชุดใหม่ล่าสุด
ยังมีคนให้ออก
มีครับ ผมบอกคู่กับคุณอภาพรชุดใหม่ครับแม่ห้างสาวเอ่อแม่ห้างยังสาวเท่าหัวงูครับ
แม่ห้างสาวเท่าหัวงู
อยู่กับคุณอาภาพรนะครับเพื่อนซีอีกคนหนึ่งนะครับลิซ่าล่ะคะ
ค่ะซ่าตอนนี้ก็จากที่ไปโชว์ไต้หวันมาแล้วก็กลับมาแล้วค่ะมาโชว์งานปีใหม่ก็อย่าลืมนะคะมายากลลิซ่าฟิลิปค่ะ
โอ้ไต้หวันดีไหมครับได้รับการตอบรับดีไหมครับ
ดีค่ะโชว์ให้พวกทัวร์ดู
ข้างหน้าข้างหลังพาพี่ไปใต้ถุนบ้าง
แล้วเราก็ไปมาแล้วไง
ครับมาทางน้องแพงบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่มทำคอนเสิร์ตแฟนเชียลง AF ห้า หนึ่ง AF ห้า
ที่สปรี
สปรีเวิลด์ก็
น้องตีครับ
ครับผมก็เหมือนกันนะฟันเทเชียนะครับที่จะจัดที่ซาฟารีเวิลด์ครับ เอฟ หนึ่งถึงห้า แล้วก็ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ครับเอ่อเป็นอัลบั้มคู่กับมิวสิกครับ เอฟ สี่ เหมือนกัน
โอ้ครับผม
ครับรอฟังครับ
แฟนๆกรี๊ดใหญ่เลยนะครับแน่นอนมีอัลบั้มของตัวเองอีกแล้วนะครับน้องฝ้ายคะ
ค่ะก็เหมือนเพื่อนๆค่ะก็จะมีงานเฟนเทเชียนะคะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีนี้นะคะแล้วก็อัลบั้มฝ้ายเหมือนกันค่ะถึงจะผ่านไปแล้วแต่ก็ยังฟังกันอีกได้นะคะอัลบั้มผู้หญิงธรรมดาค่ะ
และวันนี้นะครับก่อนจะกลับไปนะครับน้อง Nat นะครับก็มีเพลงมาฝากเราด้วยนะครับชื่อเพลงว่า
คำสามคำครับ
คำสามคำทั้งเพลงร้องอยู่แค่สามคำนั่นเอง ไม่มีไป
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะครับ เอ เอฟ ทั้งสี่ท่านนะครับรวมไปถึงคุณลิซ่าและคุณยิ่งยงนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมสนุกกับโอโน่ของเราครับ
ครับตอนตอนนี้ครับไปฟังกันก่อนเลยครับคำสามคำ
คำสามค เปลี่ยนเรา สองคนที่คบกันอยู่นาน ให้มันเมินไป แค่ใน พริบตาที่เปิดหัวใจเพียงแค่เธอได้ฟัง เธอนั้นก็กลับเดินหนี หมื่นพันนาทีที่เคยได้ดีถูกลบเลือนไป แค่เสี้ยวนาที แค่เสียงจากใจที่เคยได้บอกรักออกไปกลับทำคนฉันปวดใจเมื่อเธอไม่เคยต้องการรับฟัง แค่เสียงจากใจ ที่ต้องทนเก็บมันเอาไว้นานนานกลับมาทำให้เธอและฉันห่างกันไม่เคยคิดว่าจะต้องเสียใจ เพราะคำคำนี้ ただ気持ちを伝えたかっただけで許してください。